ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะช่องวิมานดินการ์เด้นอ่ะเราอาจจะสงสัยนิดนึงว่าทำไมถึงเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะวันนี้มาเป็นมือกล้องให้กับบ่าวน้ำเนาะทีนี้ วันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาชม การปลูกสับปะรดนะคะอันนี้เป็นสับปะรดพันธุ์ภูแลนะคะเราสั่งตรงมาจากจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ คือวิธีการปลูกของเราก็คือนี่นะคะมันเป็นอุโมงค์แถวต้นสนนะคะเราก็เลยปลูกปลูกข้างล่างของต้นต้นสนเนาะคือใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าสับปะรดนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพืชเลี่ยดินเนาะ อ่ะอันนี้เราสังเกตนะคะ ก็จะปลูกไม่ห่างกันมากเนาะ อ่ะดูวิธีการปลูกนะคะเราจะปลูกเป็นแนวคู่นะคะ ระหว่างร่องของต้นสนเนาะ คือข้างๆถัดไปเห็นไหมคะคุณผู้ชม อ่ะ มันก็จะมี เอ่ออีกพันธุ์หนึ่งเขาเรียกว่าอันนี้คือเป็นพันธุ์เอ่อ ท่าท่าอุเทนนะคะที่ที่ปลูกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะอันนี้มัน เนี่ยนะคะมันกำลังออกลูกเลยตอนนี้ กำลังสวยเลยนะคะ พันธุ์ท่าอุเทนที่ปลูกไปก่อนหน้านั้นนะคะก็ปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรเนาะเพราะว่าสับปะรดมันก็ถือว่าเป็นพืชที่มันทนแล้งอยู่พอสมควรนะคะ อ่ะวันนี้ก็อาจจะลมหน่อยเนาะเพราะว่าพายุเข้านะคะช่วงนี้ ฟ้าร้องเนาะ อ่าเดี๋ยว อันนี้พยูงนะคะได้ประมาณสักแปดเดือนนะมั้ง อ่าสังเกตนะคะ อ่านี่คือพันธุ์ท่าอุเทนเนาะที่ปลูกไปตั้งแต่ ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ ตรงนี้ กำลัง มันออกลูกทุกกอเลยนะคะ เราก็เลยเอาพันธุ์อ่า เขาเรียกว่าพันธุ์ นะคะเราก็จะเอาพันธุ์ภูแลนะคะมาปลูกแซมเข้าด้วยกันนะคะ คือที่แรกปลูกของท่าอุเทนเนาะมันเป็นแถวเดียวมัน ปลูกปลูกห่างตอนนั้นนะคะน้องน้องปลูกนะคะน้องของแฟนเป็นคนปลูกเนาะ อ่า ก็เลยสั่งพันธุ์ภูแลมาจากเชียงรายนะคะ เพื่อมาปลูกเนาะ อ่าตรงนี้ระหว่างตรงนี้นะคะ เราก็จะมีมันมันก็จะมีต้นพะยูงเนาะสลับกันไป ปลูกสับปะรดนะคะพยายามอย่าปลูกห่างมากเนาะอ่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมถ้าเราปลูกไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูสวยคือเราใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์นะ อ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นถนน ถนนรอบสวนเลยนะคะเราก็จะสังเกตเห็นไหม ข้างๆต้นใต้ร่มต้นสนนะคะเราก็จะ นำพื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์ โดยวิธีการเลือกพืชที่มันเป็นพืชเลี่ยดินนะคะมาปลูกแซมกันไป คือแถวนี้นะคะ มันก็จะเป็น เป็นสามแถวถ้ารวมกับสับปะรดของท่าอุเทน คือแถว แถวนอกๆนะคะ อืม มันก็จะเป็นสามแถวเห็นไหม สวยเลยนะคะ อ่า คือปลูกยาวอยู่เนาะ ปลูกยาวไปจนสุด เกือบ เกือบสุดเขตแดนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ คือที่เราเลือกปลูกอย่างเงี้ยเนาะ มัน มันจะเป็นเรา เรา เราจะปลูกตามเขตแดนนะคะ ปลูกข้างๆเขตแดน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะกันพวกสัตว์พวกวัวพวกควายนะคะ ของเพื่อนบ้านเนาะ เข้ามา อืม โดยใช้ใบ ใบที่มันเป็นหนามของสับปะรดเนาะ ในการใช้กันสัตว์ อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเขตแดนเลย ที่ของคนข้างๆนะคะ เขาเอายูคามาปลูก ปลูกตรงเขตแดนแล้วทีเนี้ยต้นมันล้ำเข้ามา มันก็เลยเป็นปัญหาของพวกเราณตอนนี้เลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนที่ทำเกษตรจะเข้าใจดีเนาะ ปลูกต้นไม้อะไรใกล้ๆต้นยูคานี่คือมันไม่ขึ้นมันไม่งามเลยนะคะ พยายามนะคะ ปลูกต้นไม้เนาะ ถ้าปลูกใกล้เขตแดน ถ้ามันเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ให้ปลูกห่างจากเขตแดนประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะคะ เพื่อกันพวกกิ่งก้านอะไรของมันเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปหาบ่าวน้ำกันนะคะ ตอนนี้กำลังสลับกันรดสับปะรดอยู่เนาะ ที่ปลูกใหม่อ่าค่ะ เราก็ปลูกเป็นแนวยาวไปเลยเนาะ ก็ลอง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ตาม ตามเขตแดนเนาะ เราปลูก ในการใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ อ่า ปลูกไปเลยเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันเป็นใน อ่า ลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราก็จะปลูกตามนี้ไปเลย เป็นแถวยาวไปเลยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นสนเนาะ สนที่เรานำมาปลูก มันยังต้นไม่โตมากนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ใบมันก็ยังไม่เขียว เพราะว่ามันไม่ค่อยได้น้ำเนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ ตัวนี้มะม่วงนะคะ กำลังเขียว มะม่วงดกอยู่นะคะ ปีนี้ที่ไหนก็ดกเลยเนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ ตอนนี้บ่าวน้ำกำลังยุ่งอยู่เลยนะคะ คือไม่กำลังไล่รดต้นมะพร้าวต่อนะคะ สลับกันรดเนาะ ปลูกทั้งวันเลย สับปะรด เดี๋ยวยังไงเรามาลองดูผลนะคะ ว่าการปลูกสับปะรดของเราเนาะ มันจะสวยงาม แล้วก็ลูกดกมากแค่ไหน เอาไว้รอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกทีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องวิมานดินการ์เด้นของเรานะคะ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไป เราจะมาชมคลิปตอนที่สับปะรดนะคะ มันแตกกอนะคะ